And drop the box and so I could go out and troll for a couple hours and try and get some crabs.
นี่ไงพี่น้อง ปู ปูปูเด้อตัวนี้ปูจ้ะ นี่ไงจ้ะ ปูนะคะตัวนี้ปู แม่ทิพย์จะมาต้มก่อนจะแกะแม่จ้ะพี่น้อง ได้มาสามตัว เพิ่นไปหามาได้สามตัว สวัสดีจ้าพี่น้อง ทำความสะอาดปลาแล้วบัดนี้ก็สิมาทำความสะอาดปูจ้ะพี่น้อง มาแกะปูบัดที่นี่แกะปู ได้มาสามตัว บ่ได้ไปนำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นแบบ อ่ามีหมู่ไปนำนะก็เลยไปบ่ได้เพราะเรือลำเล็ก เนี่ยจ้ะได้ก็เลยได้มาสามตัวบัดนี้ก็ของก็สิได้มาเฮ็ด ต้มแล้ว ต้มแล้วนะ ตอนอ่าตอนบ่ต้มบ่กล้าบ่กล้าจับให้มึง ย้านเพราะว่าเคยโดนหนีบมาพี่น้อง โดนหนีบในชนิดแบบว่า ฮ้องบ่ปล่อยอะจ้ะ ก็เลยบ่กล้าจับปานใด บัดนี้ต้มแล้วนะ มาแกะบัดที่นี่ ปูทะเล แกะออกอืม แกะไปกินไปเลยบัดนี้ นี่เลย อืม ทำความสะอาดแกะไปด้วยกินไปด้วยเลยบัดทีนี้ มันพี่น้องมันมันมันเขา อืมนี่ไงจ้ะ มัน มื้ออื่นสิไปอีกมื้ออื่นสิไปเด้อมันไปทิพย์ มันเขาพี่น้อง แซ่บ เพราะว่า มันสดพี่น้อง ก็แม่ทิพย์สิว่าแซ่บมันสด อืมมัน หวาน หวาน เขากำลังเริ่มเปิดจ้ะเพิ่งจะเปิดเด้อพี่น้องเปิดได้ประมาณ มื้อหรือสองมื้อ อู้หวาน อร่อย กินไป แกะไปมื้ออื่นสิไปหามื้ออื่นแม่ทิพย์สิไปหา มึงเขาหลุดออกมา อืม อย่าเพิ่งเอาใส่ถ้วยเถอะกินก่อน เนาะ กินก่อนอย่าเพิ่งเอาใส่ถ้วย ปูทะเลจ้ะ หาปู มัน มึงมันเขา เสียบแถบ อืม แกเฮ็ดใส่สลัดไหมจ๊ะ สลัดปู อาจจะแกะบ่หมดมื้อแลงหรืออาจจะหมดก็บ่ฮู้คือกันจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันสามโตมันโตใหญ่เติบนะ แกะก็สิใช้เวลาโดนเติบอยู่จ้ะพี่น้อง ตอนแกะเนาะ มื้ออื่นนี่แหละแม่ทิพย์สิไปหา มื้อนี้เพิ่นไปกับหมู่นะ ก็เลยแม่ทิพย์ก็เลยบ่ไป เพราะว่ามันเรือลำบ่ใหญ่ เรือมันบรรจุได้แค่สองคน มันบ่คือเรือลำเก่า ลำเก่าได้อยู่สี่ สี่คน แต่ลำนี้ได้แค่สองคนเองพี่น้อง เพราะว่ามันลำน้อยกว่าเก่า ก็เลยบ่ได้ไป อีกอย่างเนี่ยเพิ่นไปเดึก แม่ทิพย์เลยเมื่อย บ่อยากตื่นแต่เดึก แกะปูไป แกะไปกินไปพี่น้อง หืม อืม อืม พู้นน่ะ กินหลายกว่า โอ้ยแซ่บมัน อืม มันเขา แซ่บ อืม อืม เนี่ย ปีกายกับ ปีกายก็ไปบ่ได้เด้พี่น้อง ไปหาบ่ได้ ปีกายแม่ทิพย์ปัวแม่ทิพย์อะ ได้กินย้อน เอ่อ พี่คนไทยเพิ่น แฟนเพิ่นไปหา เพิ่นเอามาให้สองตัว ปีนี้เลยพากันไปหา อืม แม่ไป แกะออก แกะไป แกะไปกินไปพี่น้องนี่แซ่บ อืม หวาน อร่อย หวานมาก แกะปูพี่น้องแกะปู อืม อืม มึงแหน่ปุ่นนะ ดึงออกงี้เลย ดึงออกงี้เลยก็เข้าปากอ่ะ อืม อร่อย ขาไว้ก่อน เอาแต่โตก่อน เอาตัวที่สอง ตัวนี้หนักหนักเลยพี่น้อง ตัวนี้สงสัยจะแน่นมากเลยหนัก อยู่นี่นะเขาหาเขาเอาได้แต่ตัวผู้ได้จ้ะพี่น้อง หาปูนี่ ตัวเมียจะเอาไม่ได้เลย จะเอาได้แต่ตัวผู้ ตัวเมียคือเขาไม่ให้เอา กฎหมายไม่ให้เอา ตัวผู้ก็ต้องมีขนาดด้วยนะ ขนาดเล็กก็ไม่ได้ ต้องเอาขนาดตามขนาดที่เขากำหนดไว้ แกะไม่ออก แกะไม่ออกพี่น้อง อืม แกะไม่ออก อึบ โอ้ย มัน แหมพี่น้องพอนะ มันคัก อืม กินมันกัน หมู่เพิ่นบ่กินดอก แต่ไม่ที่กิน อืม อร่อย อืม แกะออก โอ้ย แข็ง ตัวนี้แข็ง ตัวนี้คงจะแก่แล้วแหละ คงจะอยู่นานแล้ว แข็ง บ่คือตัวเมื่อกี้จ้ะพี่น้อง ตัวเมื่อกี้บ่แข็ง แต่ตัวนี้แข็ง มึงมันเขาจ้ะ อืม เหลืองห้อยเลย ไว้ก่อนจะแข็ง รอมึงตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็บ่แข็งปานใดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตัวก่อนน่ะ ตัวนี้แข็ง ตัวที่สองอะแข็ง ตัวนี้ก็ไม่แข็งเท่าไหร่ แกะไปกินไป นี่ แหน่พี่น้อง มันเขา อร่อย ปูทะเลมันจะออกเค็มๆมันๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ปูทะเลไหม เค็มๆมันๆมันจะออกรสนัวๆไหมจ้ะ ทำความสะอาดออก แล้วก็กินตรงนี้เขา มันเขา อืม แล้วก็แกะ ตัวนี้บ่แข็งพี่น้อง ตัวนี้ไม่แข็ง อืม อร่อย แกะปู แกะปูนี่ก็ตอนแรกก็แกะบ่เป็นเด้พี่น้อง เอาไปเอามาก็แกะง่าย เพราะว่าเฮ็ดดู ก็เลยรู้นะว่าหลักการแกะ ว่าแกะง่ายก็ใช้เวลาดนคือกันจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ว่าคลิปแม่ทิพย์คือสิยาวแล้วล่ะ